เฮ้ย รู้สึกว่าคนรอบตัวไม่ค่อย joy เวลาเจอเราไหม มาสำรวจตัวเองกันหน่อยสิ เคยรู้สึกไหมว่าทำไมความสัมพันธ์รอบตัวมันดูไม่ค่อยราบรื่นเลยวะ ไม่ว่าจะกับเพื่อน กับแฟน หรือกับคนในที่ทำงาน ทำไมบางทีเราก็รู้สึกว่า เราพูดอะไรไปก็ดูจะทำให้คนอื่นไม่สบายใจ ทำไมบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไปไหนก็เหมือนจะมีแต่คนอยากหนีห่างเรา หรือที่หนักกว่านั้นคือ เคยมีใครมาบอกกับเราตรงๆไหมว่า นายมัน toxic ว่ะ ถ้าเคย ผมอยากชวนพวกเราทุกคนมาคุยกันแบบสบายๆ วันนี้เราจะมาสำรวจตัวเองไปด้วยกันว่า จริง ๆ แล้วเรากำลังมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่กำลังทำร้ายคนรอบข้าง โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า แล้วถ้าเราเป็นคน toxic จริง ๆ เราจะแก้ไขมันได้ไหม บอกเลยว่าได้แน่นอนครับ หนึ่ง. ภัยร้ายที่ไม่เคยได้กลิ่น คำพูดที่เราคิดว่าปกติ แต่ทำร้ายคนอื่น เคยไหมที่เราเห็นเพื่อนโพสต์รูปกำลังกินชาไข่มุก แล้วเราก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า โห ชาไข่มุกอีกแล้ว ไม่อ้วนก็ให้รู้ไป เราอาจจะคิดว่าเราแค่แซวเล่นไม่ได้คิดอะไร แต่สำหรับเพื่อนของเรา เขาอาจจะกำลังกังวลเรื่องน้ำหนักอยู่ และคำพูดของเราอาจจะไปตอกย้ำความไม่มั่นใจของเขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้ หรือเวลาเพื่อนมาปรึกษาเรื่องงานที่ทำพลาดมา เราก็รีบพูดสวนไปเลยว่า ก็บอกแล้วไงว่าให้ทำแบบนี้ไม่เชื่อกันเอง เราอาจจะคิดว่าเราแค่พูดความจริง แต่สิ่งที่เพื่อนต้องการจริง ๆ ไม่ใช่การซ้ำเติม แต่เป็นการรับฟังและให้กำลังใจ ลองเปรียบเทียบดูนะคำพูดแบบ toxic โห ทำแค่นี้ก็บ่นว่าเหนื่อยแล้วเหรอ สมัยฉันน่ะ เปรียบเทียบและดูถูกความรู้สึกคนอื่น คำพูดแบบ positive เข้าใจเลยว่าเหนื่อยนะ พักก่อนไหมมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ รับฟังและพร้อมช่วยเหลือ บทเรียนที่ได้คำพูดของเรามันมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถสร้างกำลังใจ หรือทำลายความรู้สึกของคนอื่นได้ในพริบตา ก่อนจะพูดอะไร ลองหยุดคิดสักนิดว่า ถ้ามีคนพูดแบบนี้กับเรา เราจะรู้สึกยังไง สอง. อีโก้ที่ทำให้เราไม่รู้จักคำว่าขอโทษ คน toxic มักจะมีอีโก้สูง และมักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน และไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองง่าย ๆ และที่หนักที่สุดคือ ไม่เคยพูดคำว่าขอโทษอย่างจริงใจ สมมุติว่าคุณทำโปรเจกต์งานพลาด และเพื่อนร่วมงานก็เดินมาบอกว่า นายทำตรงนี้ผิดนะ แทนที่คุณจะยอมรับและขอโทษ คุณกลับตอบกลับไปด้วยอารมณ์ว่า ก็มันทำยากนี่หว่า แล้วคนอื่นไม่เห็นทำพลาดเลยเหรอ การที่เราไม่ยอมรับความผิดพลาด ไม่ใช่แค่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกแย่ แต่ยังทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นได้ด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้เราดูเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เพราะใครๆก็รู้ว่าเราทำผิด แต่เรากลับพยายามจะแถให้ตัวเองดูดี ตัวอย่างง่ายๆ แฟนคุณงอนคุณเรื่องที่คุณผิดนัด แทนที่คุณจะขอโทษ คุณกลับบอกว่า ก็เธอไม่บอกฉันให้ชัดเจนเองนี่นะ การที่คุณไม่ยอมรับผิดและไม่ขอโทษ จะยิ่งทำให้ปัญหามันลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ บทเรียนที่ได้ การพูดคำว่าขอโทษไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่มันคือเรื่องของความกล้าหาญที่ยอมรับความจริงว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ทำผิดพลาดได้เหมือนกัน และการขอโทษอย่างจริงใจ มันคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหา สาม. ดราม่าที่เราสร้างขึ้นมาเอง เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ค่อยมีเรื่องน่าตื่นเต้น แล้วก็เริ่มมองหาเรื่องของคนอื่นมาเป็นประเด็น เช่น การเอาเรื่องส่วนตัวของคนในที่ทำงานไปนินทาให้คนอื่นฟัง การสร้างเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริง เพื่อให้ตัวเองดูน่าสงสาร หรือการชอบเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นด้วยวิธีต่างๆ คน toxic มักจะชอบสร้างดราม่าให้ชีวิตตัวเองและคนรอบข้าง เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือพฤติกรรมที่กำลังทำลายความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ของเขาอย่างช้าๆ ตัวอย่างง่ายๆ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ชอบเล่าเรื่องส่วนตัวของคนอื่นให้คุณฟังเช่น แก รู้ไหมว่าพี่คนนั้นกับแฟนเลิกกันแล้วนะ ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องมันสนุกดี แต่พอทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีปัญหาอะไร เธอก็คงจะเอาเรื่องของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังเหมือนกัน บทเรียนที่ได้ ชีวิตเรามีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างดราม่าเพื่อให้ตัวเองดูน่าสนใจ และถ้าคุณอยากให้คนอื่นไว้ใจคุณ คุณก็ต้องเป็นคนที่น่าไว้ใจด้วยการไม่เอาเรื่องของคนอื่นไปเล่าต่อ สี่. ความอิจฉาที่กินใจเราไปเรื่อยๆ คน toxic หลายคนอาจจะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร แต่เขาแค่รู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง พอเห็นคนอื่นได้ดีกว่า ก็เลยรู้สึกอิจฉา แล้วความอิจฉานั้นก็แสดงออกมาในรูปแบบของการพูดจาประชดประชัน การดูถูกความสำเร็จของคนอื่น หรือการพยายามฉุดรั้งคนอื่นไม่ให้ก้าวหน้า ลองเปรียบเทียบดูนะ ความรู้สึกแบบ toxic แก ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเหรอ ก็คงเป็นเพราะลูกรักของเจ้านายแหละ อิจฉาและดูถูก ความรู้สึกแบบ positive แก โคตรเก่งเลย ดีใจด้วยนะ ชื่นชมและให้กำลังใจ บทเรียนที่ได้ ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้คุณล้มเหลว และความสำเร็จของคุณก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นล้มเหลวเช่นกัน โลกเราไม่ได้มีแต่ความสำเร็จแค่คนเดียว และเมื่อคุณสามารถชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นได้ นั่นแสดงว่าคุณได้ก้าวข้ามความอิจฉาในใจของคุณเองแล้ว ห้า การควบคุมที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ คน toxic หลายคนมีความต้องการที่จะควบคุมคนอื่น ทั้งการควบคุมความคิด การควบคุมการกระทำหรือแม้กระทั่งการควบคุมความรู้สึกของคนอื่น พวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจถ้าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิด และจะแสดงอาการหงุดหงิดหรือโกรธออกมาเพื่อให้คนอื่นยอมทำตามที่เขาต้องการ ตัวอย่างง่ายๆ คุณนัดแฟนไปดูหนัง แต่คุณดันเลือกหนังที่แฟนไม่ชอบ แฟนคุณก็เลยบอกว่า ไปดูหนังเรื่องอื่นได้ไหม แทนที่คุณจะยอมรับ คุณกลับตอบกลับไปด้วยอารมณ์ว่า ถ้าเธอไม่อยากไปดูก็ไม่ต้องไปเลย การกระทำแบบนี้เป็นการบังคับให้คนอื่นต้องทำตามความต้องการของเรา และในที่สุดมันก็จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด และอยากจะอยู่ห่างๆจากเรา บทเรียนที่ได้ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่มีใครอยากถูกควบคุม และถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็ต้องเคารพในความคิดของคนอื่นด้วย บทสรุป การที่เราจะรู้ว่าเราเป็นคน toxic หรือเปล่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทำสิ่งเหล่านี้ไหม เพราะเอาจริงๆ ทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราได้รู้ตัวแล้วว่าเราทำผิด เราพร้อมที่จะแก้ไขมันหรือเปล่า การที่เราจะหยุดเป็นคน toxic ได้ มันเริ่มต้นจากตัวเราเองนี่แหละครับ เริ่มจากการยอมรับความจริง ว่าเรามีพฤติกรรมบางอย่างที่กำลังทำร้ายคนรอบข้าง เริ่มจากการให้อภัยตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ เราแค่กำลังเรียนรู้ และเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย อย่ากลัวที่จะเป็นคนดีขึ้นนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นคนดีขึ้น มันคือความสุขที่แท้จริงที่หาไม่ได้จากที่ไหน แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และสร้างความสุขในแบบของตัวเองแล้วหรือยัง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้าชอบแนวคิดนี้ และพร้อมที่จะสร้างความสุขในแบบของตัวเองทุกวัน อย่าลืมกดติดตามสุขสั่งได้ แล้วเจอกันทุกเช้าในรูปแบบพอดแคสต์ สวัสดีครับ